แปดครับ ข้อแปด อันนี้โดยประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยใช้ตรงนี้ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเอกชน เราใช้ Management by Fact เนี่ยน้อยกว่า Management by Feeling ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อ่า ถ้าพวกเราเปิดดู เอส เอ อาร์ ของเราเนาะ ผมผมไม่แน่ใจ ว่ามีฉบับใหม่ใหม่กว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในฉบับนี้ ในฉบับนี้เนี่ยไม่ไม่เห็นมี core competency เนาะ
อ๋อทำ
ตอนนั้นยังไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีค่ะยังไม่ได้
อ่า
เราเพิ่งมาตอนหลัง
ใช่ไหมครับ
ใช่
ที่เราเริ่มเริ่มทำเนาะ
ใช่
เออผมงั้นผมยกตัวอย่างอ่ะอย่างอย่างในนี้นะ ในนี้เขียนสมรรถนะหลักนะครับ
อ๋อนี่ของท่านผอ
อันนี้ของท่านผอซึ่งให้ผมเมื่อกี้นี้นะ อันนี้ผมเข้ามาอ่าน
ไปทำจากที่บางแสน
อันนี้
ครับ
ครับ
หลังจากบางแสน
จากบางแสนครับ
จากบางแสนเนาะ
ค่ะ
ท่านท่านลองนำเสนอว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีการสื่อสารให้ทุกท่านพูดคุยกันบ้างหรือยังนะครับ อย่าง core competency ที่ในเอกสารนี้เนาะ ข้อที่หนึ่งรู้จริงเรื่องน่านเนี่ย
ใช่
ใช่
fact มันคืออะไร
ใช่ อ่า
ข้อมูล
อ่าข้อมูลหรือว่าข้อข้อมูลหรือ
ด้านสังคม
Data ที่เกี่ยวข้องกับข้อนี้คืออะไร
อืม
นะครับ เครือข่ายหลากหลายเข้าถึงชุมชน ผมถามเลยว่าเราเราเรามีเครือข่ายที่ Active กับเราอยู่ตอนนี้กี่เครือข่าย เนี่ยคือ
อืม
Management by Fact
อืม
เราต้องถามทุกทุกอันเลยอ่ะยกตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในเอกสาร เอส เอ อาร์ ของเรานะครับ เราบอกว่าเอาลองลองดูความได้เปรียบนะครับ เชิงกลยุทธ์เนี่ย จริงๆแล้วเวลาที่เราจะหา SWOT นี่นะครับ ความได้เปรียบเนี่ย หรือว่าจุดแข็งจุดอ่อนต่างๆ พวกนี้นะครับ เราควรจะมีคู่เทียบเนาะ เป็นจุดสำคัญเลยว่าเราเราเราคิดว่าเราเทียบกับใคร ความได้เปรียบนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการสร้างความร่วมมือระดับหน่วยงานภาคีนะครับ เราตอบได้ไหมว่าเรามีหน่วยงานภาคีเนี่ยในระดับจังหวัดกี่หน่วยงาน